ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ หนึ่งถึงสี่ เตือนฝนตกหนักถึงหนักมากมีประกาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งประกาศแจ้งเตือนตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งจนถึงฉบับที่สี่แจ้งเตือนผลกระทบที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ โดยตั้งแต่ในวันนี้ สี่ จนถึง หก กรกฎาคม ร่องมรสุมกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จึงทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ไม่ตกหนักถึงหนักมากในทุกพื้นที่นะครับ บางพื้นที่มีฝนเบา บางพื้นที่ก็ไม่มีฝนนะครับ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พาดผ่านภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำประเทศลาวและเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก รวมถึงฝนที่ตกสะสม ซึ่งฝนตกหนักฝนสะสมก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ อาจจะเป็นจุดเล็กๆของบริเวณพื้นที่จังหวัดนั้นๆนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ไม่ทุกพื้นที่ อาจจะเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ อาจเกิดน้ำท่วมขังระยะสั้นได้ เกษตรกรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหาย ที่อาจจะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ มีฝนบางจุดบางพื้นที่นะครับ แนวโน้มฝนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบนในบางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคอื่นๆแนวโน้มปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ก็ยังถือว่ายังคงน้อยอยู่นะครับ ซึ่งนะครับแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันในคืนนี้กันนะครับจะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา สี่กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ สวรรคโลก หนึ่งจุดสาม อุตรดิตถ์ สี่จุดเจ็ด บ้านสวน หนึ่งจุดสี่ นครไทย สี่ พิษณุโลก สองจุดเจ็ด พิจิตร หนึ่งจุดหก หนองบัว ห้าจุดหก นครสวรรค์ หนึ่งจุดหก หนองไผ่ สองจุดสี่ วิเชียรบุรี สองจุดหนึ่ง กาฬสินธุ์ สองจุดสอง ร้อยเอ็ด เจ็ด ยโสธร เจ็ดจุดสี่ อำนาจเจริญ หก ศิลาลาด สองจุดสี่ ศรีสะเกษ สาม อุบลราชธานี สี่ เดชอุดม สองจุดแปด ขุขันธ์ สามจุดสอง กันทรลักษ์ เจ็ดจุดหนึ่ง สิบเอ็ดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน ฝนมีตกบางเขตบางพื้นที่ เชียงราย ห้าจุดสอง พะเยา สอง เชียงคำ สามจุดสาม พาน สามจุดสอง เชียงดาว หนึ่งจุดเก้า เชียงใหม่ สาม สร้างคอม ศูนย์จุดเจ็ด พรเจริญ ห้าจุดสี่ นาว่า สองจุดห้า บ้านท่า สอง สกลนคร สามจุดแปด ท่าแขก แปด บ้านท่า ห้าจุดสี่ มุกดาหาร สามจุดหนึ่ง บ้านดงสวรรค์ สามจุดแปด กาฬสินธุ์ หนึ่งจุดสาม อุบลราชธานี หนึ่งจุดสี่ ศรีสะเกษ ห้า เดชอุดม สามจุดหนึ่ง อำนาจเจริญ หนึ่งจุดสอง เที่ยงคืน ห้า กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่พรเจริญ หก นาว่า แปดจุดห้า บ้านท่า สี่จุดหก สกลนคร หกจุดห้า ท่าแขก หกจุดสี่ บ้านท่า เจ็ดจุดแปด กุชินาราย สามจุดสี่ มุกดาหาร หก ชานุมาน สี่จุดหนึ่ง ยโสธร หก อำนาจเจริญ สี่ ก็มีตกเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ สามนาฬิกา ห้า กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่พิษณุโลก ห้าจุดเจ็ด พิจิตร สองจุดหนึ่ง นครไทย หกจุดหนึ่ง ลมสัก สี่จุดสาม เพชรบูรณ์ หนึ่งจุดหก สร้างคอม สี่จุดสอง อุดรธานี สาม พรเจริญ สองจุดเจ็ด นาวา สามจุดหนึ่ง บ้านท่า เจ็ด สกลนคร หกจุดสาม ท่าแขก แปดจุดสอง บ้านท่า หกจุดสาม กุชินาราย ห้าจุดห้า มุกดาหาร ห้าจุดสี่ ชานุมาน แปดจุดหนึ่ง อำนาจเจริญ ห้าจุดสี่ อุบลราชธานี สี่จุดเจ็ด และเดชอุดม สี่จุดแปด หกนาฬิกาห้ากรกฎาคม ฝนในบริเวณพื้นที่เวียงจันทร์ เจ็ดจุดหก สร้างคอม สี่จุดเจ็ด พรเจริญ สี่จุดเจ็ด อุดรธานี ห้าจุดสาม บ้านธาตุ หกจุดสอง นาว่า หกจุดหก สกลนคร เจ็ดจุดแปด บ้านดงสวรรค์ หกจุดสอง ท่าแขก ห้าจุดห้า บ้านท่า แปดจุดหนึ่ง กุชินาราย สาม มุกดาหาร เก้าจุดห้า ชานุมาน เจ็ดจุดหนึ่ง อำนาจเจริญ หนึ่งจุดเจ็ด อุบลราชธานี สอง เดชอุดม หนึ่งจุดห้า ปากเซ สองจุดหนึ่ง และอัตตปือ สามจุดหนึ่ง เก้านาฬิกามาเร็วเปลี่ยน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่นาว่า สี่จุดหก พรเจริญ ห้าจุดหก สร้างคอม สองจุด จุดหนึ่ง บ้านธาตุ หนึ่งจุดหก สกลนคร สองจุดแปด ท่าแขก เจ็ด บ้านธาตุ เจ็ดจุดสอง มุกดาหาร สอง ชานุมาน สองจุดสี่ อุบลราชธานี ศูนย์จุดแปด เดชอุดม ศูนย์จุดเก้า ปากเซ ห้าจุดเจ็ด และอัตตปือ สามจุดหนึ่ง ก็อาจจะมีฝนบางจุดบางพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายวันที่ ห้า กรกฎาคม ก็จะมีฝนเริ่มเข้ามาอีกครั้ง ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ภาพข่าวน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ เนื่องจากมีฝนตกหนักเมื่อวานนี้และฝนต่อเนื่อง สาม กรกฎาคม ทำให้พื้นที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เกิดดินสไลด์เข้าสู่บ้านเรือนประชาชน และมีต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าขวางทางการจราจร บริเวณถนนสายบ้านปางแก มณีพฤกษ์ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สี่ถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนร้อยละเจ็ดสิบ ตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละเจ็ดสิบ ตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนร้อยละหกสิบ มีตกบางจุดบางพื้นที่ จังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสอง สามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพปริมณฑล ฝนร้อยละเจ็ดสิบ มีตกบางจุดบางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสอง สามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่ง ฝนร้อยละเจ็ดสิบ มีตกบางจุดบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสอง สามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละสามสิบ มีตกบางจุดบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบ มีตกบางจุดบางพื้นที่จังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ